เรื่องธรรมะปัญหาจากเว็บไซต์นะครับ
อืม ว่ามา
คนที่หนึ่งเขาขึ้นต้นว่า กระผมได้นั่งภาวนาโดยกำหนดลมหายใจ พุทโธ สักพักรู้สึกว่าฐานล่างของตัวขยายกว้างขึ้น
อะไรนะ
ฐานฐานฐานล่างของตัวตัวผู้ภาวนา
อืม
ขยายกว้างขึ้น จากนั้น รู้สึกถึงลมหายใจเข้าออก ได้ยินเสียงหัวใจเต้นดังอย่างชัดเจนจากนั้นก็ผมก็เห็นแสงสว่างสีขาว ค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเหมือนจะดึงผมเข้าไป อาการเช่นนี้ไม่เคยปรากฏมาก่อนทำให้ผมตื่นเต้นกลัวจนคุมสติไม่อยู่ อยากออกจากอาการนั้น หลายวัน ผ่านไปเมื่อผมคิดถึงอาการนี้ทีไรก็รู้สึกขนลุกพอง น้ำตาจะไหลอยู่เป็นเวลาหลายวัน แม้ว่าเหตุการณ์นี้ผ่านมาหลายปีแล้วผมก็ยังจำความรู้สึกเช่นนั้นได้ จากครั้งนั้นทำให้ผมเชื่อจับใจว่าการภาวนานี่เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ใจอย่างยิ่งแต่หลังจากวันนั้น เวลาภาวนาก็ผมก็ไม่เคยเจออาการประหลาด เช่นนี้อีกเลย ขอกราบเรียนถามหลวงตาดังต่อไปนี้ครับ การที่กระผมออกจากการภาวนาด้วยความตกใจอย่างนี้ทำให้การภาวนาแบบ
ออกอะไร ภาวนาอะไร
ภาวนาพุทโธครับ
อืม
นะแล้วเขาก็เห็นสีขาวสว่างใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เหมือนดึงตัวเขาเข้าไปอยู่ในวงสีขาวนั้นเขาก็ตกใจกลัว เขาก็อยากจะออกจากไอ้วงสีขาวนั้น แต่หลังจากวันที่เขาภาวนาได้อย่างนี้แล้วไม่เคยได้อีกเลย เราก็เลยถาม ถามดังนี้นะครับ
ถามเยอะ
การที่กับผมออกจากการภาวนาด้วยความตกใจอย่างนี้ทำให้การภาวนาแบบเดิมไม่ได้ใช่ไหมครับ
ฮะทำไมอ่ะ
ทำให้ภาวนาแบบเดิมไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็ลักษณะเขาจะเอาแบบเก่าอีกให้เป็นอย่างเก่าเขาถึงถามมา
ไม่ได้การภาวนาใช้เป็นอย่างเก่าอย่างใหม่ไม่ได้ต้องถือหลักปัจจุบัน ขึ้นในปัจจุบันพิจารณามันจะแสดงอะไรขึ้นมาก็รู้ก็เห็นในเวลานั้นแล้วก็ผ่านไปผ่านไปจะไปเป็นอารมณ์กับสิ่งที่เป็นขึ้นแล้วผ่านไปแล้วนั่นมาถือเป็นอารมณ์นี้ใช้ไม่ได้ อะไรที่เกิดขึ้นให้มันเกิดขึ้นมันรู้มันเห็นแล้วผ่านไปผ่านไป ที่นี่พอผ่านไปแล้วอะไรที่จะเป็นมาเป็นคติ อีกเราก็ต้องจับมาพิจารณาอีกเข้าใจไหมล่ะ
ครับ
อย่างไรภาวนาต้องให้อยู่ในวงปัจจุบัน เข้าใจ
ข้อต่อไปนะครับก็บอกว่าการที่ภาวนาแล้วเกิดอาการแบบนี้แล้วก็ไม่เกิดขึ้นอีกเป็นเพราะรีบออกมาด้วยความตกใจทำให้จิตเสื่อมใช่ไหมครับ
อืม อย่าไปวินิจฉัยมันเถอะ นะ
ครับ
เรื่องที่มันเป็นแล้วให้มันผ่านไปเสียอย่าไปเป็นอารมณ์กลับมา
ก็ ครับ
เราจะไปสร้างความกังวลใจตนเองอีกนะ อะไรที่ปรากฏขึ้นในปัจจุบันปัจจุบันนี้ ก็ ให้รู้ในปัจจุบันพอผ่านไปแล้วอย่านำมาเป็นอารมณ์ เข้าใจเลยพอพูดอย่างนี้เราก็ยังไม่ลืม พ่อแม่ครูอาจารย์ขนาบเราอยู่ที่หนองผือเราไม่ลืมนะ อืม ก็มันจิตมันเป็นเหมือนท่าน ที่อยู่ถ้ำสลีกา เราก็ไม่เคยคาดเคยคิดไม่ได้วัดลอยไม่เป็นอารมณ์ของของท่านเป็นของท่านเราเป็นของเรา แต่เวลาพิจารณาภาวนาลงไปลงไปมันจับติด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 เรื่อยไปเรื่อยแล้วก็ออกสว่างทีนี้ลงเต็มที่แล้วสว่างจ้าครอบโลกธาตุเลยที่นี่ โอ้โหทำไมจึงเป็นอย่างนี้วะ อัศจรรย์ใหญ่หลวงที่เดียวแล้วเรา รู้สึกตื่นเต้นแล้วไม่เคยเป็นนี่นะ ทีนี้พอไปเล่าให้ท่านฟังแล้วท่าน ท่านก็ยืนยันทันทีเออถูกต้องแล้วเนี่ยเหมือนกันกับผมอยู่ถ้ำวัดสลิสัจริกาที่เกิดความสว่างสวยเป็นแบบเดียวกันเลยว่างั้น แล้วเราก็เลยเป็นบ้ามาวันหลังก็ซัดอีกจะให้เป็นอย่างนั้นอีกมันไม่เป็นแล้วกลับไปหาท่านอีกเอ๊ะทำไมทำมันจะให้เป็นอย่างนั้นอีกมันเป็นมันเป็นบ้าเลยที่กันมาใหญ่มันเป็นแล้วมันก็ผ่านไปแล้วนี่มันปัจจุบันที่การภาวนาไปหายึดอดีตอนาคตมายุ่งทำไมท่านได้ดูเอาอย่างไรมันภาวนาเป็นบ้านะนี่นะมันจะเป็นบ้านั้นนี่ท่านกันนาบเรื่องบ้าย้ำแล้วย้ำแล้ว เรายังไม่ลืม
ครับ
อืมเอาว่าไปพี่
ก็เหมือนกันฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยที่เนี่ยเขาบอกว่าทำอย่างไรจะทำให้การภาวนาเป็นแบบที่เคยเป็นเป็นมาข้อต่อไปบอกถ้าเกิดอาการประหลาดประหลาดขึ้นอีกกระผมควรจะทำอย่างไร
อย่า อย่าเป็นบ้าคนที่สองที่สามกันอีกมันจะต่อบ้ามันอีกเออเข้าใจเลยหรือตะกี้นี้พูดเรื่องบ้าให้ฟังแล้วนี่
ครับครับ ครับ
พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นขนาบเราอันนี้คนนี้ก็มาอีกเราจะขนาบคนนี้ต่อเพื่อเอาทุนรอนกลับคืนมา เอาว่าไปมันเป็นแล้วกันแล้ว เรื่องภาวนาต้องเป็นอย่างนั้นจะไปอารมณ์อะไรมาใส่ไม่ได้นะต้องเป็นปัจจุบันตลอดเลย ไปยังไงให้รู้ให้เห็นชัดเจนในนั้นถ้ามันจะเป็นขึ้นมาอีกยังไงก็ให้มันเป็นในหลักปัจจุบันของมัน เขาไม่ขัดข้องอะไร ถ้าไปยืดเอาเป็นอารมณ์ไม่ได้ผิดนะ นะว่าไป
คนที่สองครับขณะที่นั่งฟังเทศน์ของหลวงตาอยู่และนั่งหลับตาภาวนา ยุบหนอพองหนออยู่จิตก็ยังไม่นิ่งอยู่กับคำภาวนา ผมจึงเปลี่ยน มาภาวนาพุทโธอย่างเดียว
หืม อืม
แบบเร็วเพราะไม่ยอมให้จิตออกจากคำภาวนาง่ายๆอีก ทั้งก็คิดถึงคำหลวงตาที่เปรียบเทียบการต่อสู้กับกิเลสเหมือนชกมวย ผมก็คิดในใจว่า ดีล่ะพุทโธเร็วๆก็เหมือนต่อยกิเลสเร็วๆปรากฏว่ามันเริ่มเปลี่ยนไปครับ
เหรอ มันเริ่มอะไร
เปลี่ยนไปเริ่มเปลี่ยนไปครับ
เปลี่ยนไปอ่าเปลี่ยนไปยังไงว่าไปดิ
ครับ มันเป็นความรู้สึกที่อธิบายยากพอสมควรเพราะไม่เคยเจอมาก่อนเหมือนกับมันจะวิ่งพุ่งขึ้นอย่างกับจรวดครับไม่ใช่ร่างกายนะครับแต่จะบอกว่าจิต ก็รู้ว่า ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าผมก็ยิ่งเร่งคำภาวนาเพราะกลัวจะออกนอกคำภาวนาอาการวิ่งยิ่งเพิ่ม จนผมต้องภาวนาช้าลงเพราะกลัวมันจะออกข้างนอกผมไม่ทราบว่าผมทำถูกหรือผิดครับ ผมควรจะเร่งคำภาวนาพุทโธแล้วก็ปล่อยมันไปหรือผมควรจะทำอย่างไรครับ
วันนี้ อยู่กับพุทโธอย่าไปยุ่งกับภายนอกนะ
ครับ ครับ
ให้อยู่กับพุทโธพุทโธเป็นหลักแล้วไม่เสีย พุทโธสติอยู่กับพุทโธไม่เสียเรื่องราวเกิดอะไรก็ตามพอย้อนเข้ามาหา หลักเดิมคือพุทโธมีหน่วยสติแล้วเรื่องเหล่านั้นจะระงับไปหมด เพราะจิตมันวิ่งไปตาม ไปตามเงาไปตามเงามันก็ต่อไปเรื่อยๆ ถ้าถอยขึ้นมายังมันก็ไม่ไปเพราะหลักใจมันอยู่ที่นี่พอพูดนี้แล้วเราก็ ทำให้เราลืมได้ เวลาภาวนานี่ มันเป็นขึ้นในจิต มันเป็นแสงสว่างขึ้นมา ก็ก็เรามีสติมีปัญญาอยู่นี่เราจะตามดูเหตุผลมันจะเป็นยังไงวะ มันก็มาก็เป็นแสงสว่างเราจะตามแสงสว่างดูมันจะเป็นพอตามมันก็ยิ่งสว่างขึ้นเรื่อยเรื่อยเรื่อยตามไปตามไปด้วยมีสติ มีปัญญาคอยเราดูแลอยู่นะความเคลื่อนไหวที่มันไปนี้จะไปยังไงนะตามไปตามขึ้นไปพุ่งพุ่งพุ่งโอ้ยจนกลายเป็นเรื่องถ้าพูดสมัยปัจจุบันเขาเรียกอวกาศว่าแก่มันขึ้นนะพุ่งพุ่งพุ่งขึ้นไปเอาพุ่งขึ้นไปมันจะได้อะไรมาลองพิจารณา มันพุ่งไม่มีสิ้นสุด สว่างจ้าขึ้นจ้าขึ้นจ้าขึ้นเอามันจะไปถึงไหนดูไป พอมันสว่างไปแล้ว มันได้อะไรไปถึงจุดที่มันสว่างมันก็อยู่เพียงแค่นั้น แล้วที่นี่ก็ถอยจิตพอถอยจิตออกมาความสว่างนั้นก็ถอยลงถอยลงพอลงมาถึงขั้นปกติของจิตแล้วความสว่างหายหมดเลย นี่ละเงาของจิตมันออกถ้าตามไปเรื่อยมันก็ไปเรื่อยๆถ้าไม่ตามเราย้อนกลับมาเสียถึงเหล่านั้นมันก็ถอยมาเพราะเป็นกระแสของจิต เมื่อจิตถอยมามันก็ถอยมาตามเท่านั้นเอง เออมีอะไรว่าอะไร
คนที่สามครับ
เออ
กับผมพยายามนึกพุทโธเพื่อทำสมาธิตามวิธีของหลวงตาซึ่งไม่ทราบว่าต้องนึกพร้อมกับลมหายใจเข้าออกหรือไม่
ฮะไหนไม่ทราบว่า
หรือ เขาบอกว่าเขาพยายามภาวนาพุทโธเพื่อทำสมาธิตามวิธีของหลวงตาซึ่งไม่ทราบว่าต้องนึกพร้อมกับลมหายใจเข้าออกหรือไม่หรือนึกพุทโธอย่างเดียวไม่ต้องสนใจลมหายใจเข้าออกไม่รู้ว่า แบบที่ถูกเป็นแบบใด แต่ผมได้ลองทำทั้งสองแบบแล้ว แบบแรกมักเผลอคิดเรื่องอื่นโดยไม่รู้ตัว แบบที่สองคือมันรู้สึกว่าอึดอัดเพราะลมหายใจไม่เป็นธรรมชาติมีอาการเกร็งหน้าท้องด้วยบางครั้ง ขออาราธนาหลวงตาช่วยชี้แนะด้วยครับ
เราสนิททางไหนจะเอาพุทโธก็เอาสิจะเอาลมหายใจก็เอาสิ
เขาก็มี ก็มีส่วนบกพร่องเขาบอกวิธีแรก
แล้วเอามาขัดกัน
เขาบอกวิธีแรกก็ ไปคิดเรื่องอื่น เขาก็ไม่รู้ตัววิธีที่สองก็บอกว่าเกร็งหน้าท้อง เขาเลยกราบเรียน ขอคำแนะนำ
เอาวิธีไหนก็ตาม ถ้าเราถนัดใจอยากจะท่องเราจะเอาวิธีไหนก็จับวิธีนั้นให้มันถึงเหตุถึงผลกันนะ
ครับ
อย่าไปหยิบนั้นหยิบนี่หยับนั่นวางอย่างนี้วาง เรื่องจับจดไม่ดี เราตามอะไรก็ทำให้มันตามเหตุตามผลมันรู้กันสิเข้าใจไหม
ครับ
มันก็เท่านั้นแหละ จะเอาพุทโธพุทโธจะจะกำหนดลมหายใจกันกำหนดมันจะเก่งหน้าท้องหน้าไหนก็ให้มันเก่งไป อืมเรื่องของการภาวนามันจะรู้ทุกอย่างนะ ในผู้ภาวนานะมันจะเป็นแบบทุกบัติซึ่งคนอื่นรู้ไม่ได้แต่เจ้าของมันรู้มันเป็นของตัวของเอง เมื่อเราจะมาเล่าทุกอย่างทุกนี้ไม่เหมาะ เข้าใจ
ครับ
ลองพิจารณาดูเจ้าของผลได้ผลเสียไงมันจะรู้กับเจ้าของเอง
ครับ
เช่นมันจะถึงว่าตึงหน้าท้องเอาเอาเอาลมหายใจมันจะไปไหน ว่างั้นเลยนะตามลมหายใจเรื่องหน้าท้องมันก็หมดปัญหาไปแล้วต่อไปถ้ามุ่งกับมุ่งหายใจ จริงๆแล้วนะ
ครับ
อันนี้มันแสดงพอเราไปคิดไปติดกับนั่นแล้วก็เลยกลายกลายเป็นอารมณ์ขึ้นมาให้ยุ่งอย่างนี้แหละ จบแล้ว
ครับ
เออจบแล้วก็จบแล้ว
ครับ
จบปัญหาละ วันนี้ไม่พูดอะไรมากเลยนะ
ครับผม
เพราะมันมากต่อมากแล้ว พูดอย่างโกงไปโกงมารู้เห็นตามหลักความจริงถ้าทำแล้วไม่ปลอมสบายไปเลยเอาเท่านั้นละไม่พูดมาก
ครับ